แบบมาสวยงามมากนะฮะก็จะเป็นโคมไฟสีแดงยาวๆเลย ด้านข้างก็จะเป็นสีขาว เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันเลย ตัวนี้เป็นเบาะ3แถวนะเป็นรถ7ที่นั่งนะครับ แล้วก็มีส่วนด้านข้างก็มีลำโพงด้วยตรงประตูนะฮะมี tweeter ให้เรียบร้อย มีจอหลังให้ด้วยนะ สำหรับท่านที่นั่งอยู่ด้านหลัง วันนี้ครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์รถยนต์มือ2นะฮะ TK GOOD CAR นะครับผมเต็นท์เราก็อยู่แถวถนนกาญจนาภิเษกนะฮะ มีรถให้ท่านเลือกมากกว่า200คันนะครับผมวันนี้เราก็มาในช่วงเซลล์มาช่วยขายรถนะฮะผมจี๊ดนะฮะเช่นเคยนะฮะเราเจอกันอีกแล้วนะครับกับ รีวิวรถวันนี้ นะฮะรุ่นนี้เป็นรุ่น รถ SUV นะฮะ ISUZU MU-7 รุ่น CHOIZ นะครับผมปี 2011 เครื่อง 3,000 นะฮะ เกียร์ออโต้ขับ 2 ธรรมดานะครับผม สำหรับท่านที่ชื่นชอบรถครอบครัวนะฮะเล็กๆผ่อนไม่แพงนะฮะราคาประหยัดประหยัดนะผมแนะนำเลยตัวนี้นะฮะเป็นรถครอบครัวรถ7ที่นั่งนะฮะท่านสามารถที่เป็นครอบครัวเล็กหรือครอบครัวใหญ่นะท่านสามารถนั่งไปได้สบายเลยนะครับเดินทางต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวทะเลเที่ยว ไปชมวิวต่างจังหวัดได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำกันนิดนึงนะฮะว่าออปชั่นตัวนี้ภายนอกแล้วก็ภายในว่าเจ้ารุ่น ISUZU MU-7 ตัว CHOIZ นะฮะปี 2011 รุ่นนี้มีอะไรที่มันโดดเด่นแล้วก็สวยงามมากนะครับผมอันดับแรกนะฮะตัวนี้ จะเป็นสีขาวนะฮะบอกนิดนึงจะเป็นสีขาวมุกนะฮะรุ่นนี้จะเป็นสีขาวมุกนะฮะแล้วก็ตามมาด้วย หน้ากระจังหน้ากระจังตัวนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะเป็นลายซี่ๆตรงๆโครเมียมสวยงามมากเลยนะฮะแล้วก็มีโลโก้ตัวนี้ของ ISUZU เขาอยู่ด้านหน้าเลยนะครับสำหรับไฟหน้าตัวนี้ก็ให้มาด้วยที่ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะฮะแล้วก็ โคมไฟก็จะเป็นแบบ คล้ายๆแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะฮะแล้วก็มาด้วยด้านล่างก็โคมไฟกลมๆตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกสองฝั่งเลยนะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับผมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนิดนึงเกี่ยวกับรถ ISUZU MU-7 ตัวนี้นะฮะรุ่น CHOIZ ตัวนี้นะปี 2011 รุ่นนี้ว่ามีอะไรสวยงามบ้างโดดเด่นบ้างนะครับผมอันดับแรกก็เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวกระจกมองข้างนิดนึงกระจกมองข้างตัวนี้ก็จะเป็นแบบพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกนิดนึงนะฮะแล้วก็ส่วนตัวครอบตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมเลย อันนี้นะฮะโครเมียมด้านบนนี้นะด้านล่างนี้ก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะฮะอันนี้ออกแบบมาจากศูนย์เลยนะครับ ส่วนด้านข้างตัวนี้ มือเปิดก็จะเป็นแบบโครเมียมทั้ง4ด้านเลยนะฮะโครเมียม4ด้านเลยมือเปิดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่อง หน้ายางกับล้อแม็กนิดนึงนะว่ารุ่นนี้ เขาออกแบบล้อแม็กมายังไงนะครับผมตัวนี้นะฮะ จะเป็นล้อแม็กแบบอลลอยเดี๋ยวให้ดูเลยนะฮะแบบอลลอยเป็นแบบ สีแบบเทาลมดำนิดนึงนะฮะงามสวยงามเลยนะครับมันจะมีทั้งหมดประมาณ6ก้านนะฮะแล้วก็ส่วนยางตัวนี้เป็นยาง Bridgestone ยางตัวนี้ก็จะเป็นตัวขอบ 16 นะฮะหน้ายางก็จะเป็น 265 70 ขอบ 16 นะฮะ นะครับผมส่วนตัวนี้ ก็จะเป็นแบบคิ้ววงเดือนมันจะตีโป่งซึ่งมันจะรองรับกับตัวลูก ส่วนตัวนี้ก็จะมีโลโก้ Isuzu ติดมาด้วยนะครับแล้วก็ฝาท้ายตกแต่งมาด้วยโครเมียม สุดสวยเลยนะฮะตัดกับสีดำแล้วก็สีขาวนิดหนึ่งนะครับมือเปิดตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะฮะนี่ฮะแล้วก็สัญลักษณ์ MU-7 ตัว Choice รุ่นนี้นะฮะ ส่วนด้านหลังนี่ก็จะมีกันชนก็จะมีตัวไฟทับทิมนิดนึงซึ่งตัวนี้เป็นสีดำสีดำด้านๆนะฮะแล้วก็ตัดกับสีขาวนิดนึงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนิดนึงเลยนะครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันเลย ตัวนี้เป็นเบาะ3แถวนะเป็นรถ7ที่นั่งนะครับเบาะ3แถวซึ่งเป็น สีดำตัวนี้เป็นรุ่น Choice นะภายในจะเป็นสีดำเบาะสีดำคอนโซลสีดำหมดเลยนะครับส่วนเบาะด้านนี้ถ้าท่านไม่ได้ใช้ท่านสามารถปรับ ขึ้นไปได้เลยครับ วางของสัมภาระไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะที่ท่านเดินทางนะสามารถวางได้เต็มที่เลยนะครับส่วนที่ท่านที่มี ไปกันหลายคนอาจจะนั่งอาจจะหลายคนนิดนึงท่านก็ปรับตัวนี้ลงมา ครับผมเมื่อกี้เราดูด้านหลังกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนิดนึงประตูฝั่งคนขับนิดนึงนะครับว่ารถเจ้ารถรุ่นนี้มีเรื่องอุบัติเหตุชนด้านข้างมาไหมครับอันดับแรกเลยผมขอแกะลูกยางนิดนึงนะครับให้ตากล้องซูมชัดๆเลยนี่นะครับตั้งแต่ข้างล่างเลยนะฮะรอยเม็ดอาร์ตเดิมๆนะครับไม่มีริ้วรอยเกี่ยวกับเรื่องทำสีนะฮะนี่ริ้วรอยลูกค้าสบายใจซื้อไปแล้วนะฮะเป็นรถครอบครัวไม่ต้องกังวลว่ารถคันนี้จะมีคว่ำมานะฮะจะมีเรื่องอุบัติเหตุมานะอันนี้ด้านข้างนะโอเคครับ เรียบร้อยประตูด้านหน้านะฮะสดสวยงามลูกค้าซื้อไปแล้วก็สบายใจนิดนึงนะครับว่าไม่มีเรื่องอุบัติเหตุนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูประตูด้านหลังนิดนึงนะฮะว่าจะมีเรื่องอุบัติเหตุไหมครับผมแกะรอย ลูกยางนิดนึงให้ลูกค้าเห็นชัดเลยนะครับผมเนี่ยตั้งแต่ข้างล่างเลยนะครับไล่ดูนะฮะรอยเม็ดอาร์ตเดิมๆผิวแห้งๆบางๆนะฮะรถไม่มีอุบัติเหตุชนมาพลิกคว่ำมาด้านนี้นะครับลูกค้าซื้อไปแล้วก็ไม่ต้องกังวลใจนะฮะนี่ผิวแห้งๆบางๆเลยนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านิดนึงนะฮะ ด้านหน้าห้องเครื่องนิดนึงฮะว่ารถคันนี้มีเรื่องอุบัติเหตุชนหนักไหมครับบังโคลนหน้าซ้ายบังโคลนหน้าขวาคานหน้าฝากระโปรงมีแกะทำสีไหมครับเดี๋ยวเราเปิดกันดูเลยนะครับ ดูเลยครับ รุ่นนี้เป็น ISUZU MU-7 นะฮะรุ่น Choice นะฮะปี 2011 นะครับผมอันดับแรกเลยก็คือ รถไม่มีเรื่องอุบัติเหตุ นะครับเดิมๆ นะครับนี่ บังโคลนหน้าซ้ายเดิมๆนะครับผมฝากระโปรงเดิมๆตะเข็บเดิมๆนะฮะ เดิมๆมีรอยแม็กอาร์ตนี่เดิมๆสวยงามเลยสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ สวยงามคลิปอยู่ครบเลยบังโคลนหน้าขวา เดิมสวยงามเลยนะครับผมคานหน้ารูคมคมชัดไม่มีเรื่องอุบัติเหตุเพจยังอยู่ครบเดิมๆนะครับแบตเตอรี่ก็ใหม่ๆระบบเบรกเป็น ABS 4 ล้อนะครับผมตัวนี้เป็นอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะซึ่งออกมาจากโรงงานเลยเขาเรียกคือตัวเทอร์โบนี่เองฮะตัวนี้เป็น เครื่อง 3,000 VGS Turbo เป็นเครื่อง VGS Turbo นะครับผมโอเคครับ ครับผมเดี๋ยวเราดูด้านหน้าด้านข้างด้านหลังกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารนิดนึงนะว่าเจ้ารุ่นนี้ ISUZU MU-7 ปี 2011 เครื่อง 3,000 ตัว Choice รุ่นนี้ภายในมันจะสวยไงนะครับอันดับแรกเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทนะอันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะฮะมี ปุ่มปิดปุ่มเปิดนะฮะเป็นกุญแจรีโมทนะครับผมสามารถสตาร์ทเป็นกุญแจนะตัวนี้ยังไม่เป็น push start นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเลยนะครับเปิดแอร์นิดนึงส่วนแอร์ก็จะเป็นแบบตัวปรับเป็นตัวหมุนนะหมุนทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็มีตัวปรับความแรงนะครับผมแล้วก็ด้านล่างตัวนี้ก็จะมีที่เขี่ยบุหรี่ นะสามารถชาร์จตัวแบตเตอรี่ได้นะครับผม นี่มีตัวนี้ด้วยสองอันนะครับ ส่วนหน้าจอก็เป็นแบบ touch screen นะฮะ หน้าจอแบบ touch screen นะครับมี navigator นะฮะตัวนี้มี navigator ครบเลยนะครับมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ ส่วน คอนโซลตัวนี้ก็จะเป็นสีดำ ตัว Choice รุ่นนี้นะภายในจะเป็นสีดำแล้วก็ระบบแอร์ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ทรงกลมหมดแล้วนะฮะทั้งสี่ด้านเลยกลมแล้วก็จะมีตัวนี้ก็จะมีแบบ คล้ายๆตัว Kevlar สีดำนิดนึงนะฮะ ตัดกับตัวคอนโซลนี้จะสวยนิดนึงนะครับผมนะครับส่วนเบาะตัวนี้ก็ให้มาด้วยหนังแท้เลยจากโรงงานเลยนะฮะสีดำหมดเลย นะฮะสามแถวนี่สีดำหมดแล้วก็ตัดด้วยด้ายสีแดงนิดนึงนะครับสวยงามเลยนะครับ แล้วก็มีส่วนด้านข้างก็มีลำโพงด้วยตรงประตูนะฮะมี tweeter ให้เรียบร้อยนะครับส่วนกระจกมองข้างนี่ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะฝั่งคนขับนี่ กระจกมองข้างด้านนี้ก็จะเป็นแบบออโต้ ฝั่งคนขับนะขึ้นลงแบบออโต้ส่วนด้านข้างคนนั่งด้านข้างก็จะเป็นแบบปรับธรรมดานะครับผม ส่วนเจ้าพวงมาลัยตัวนี้ก็ผมว่าออกแบบมาดีเหมือนกันนะตัวนี้มันจะเป็นแบบสี่ก้านนะการจับรู้สึกว่าจะกระชับนิดนึงนะครับผมแล้วก็มีปุ่มเปิดไฟหน้า ตัวโหมดต่างๆ เกี่ยวกับเรื่อง ที่ปัดน้ำฝนที่ฉีดน้ำฝนนะฮะตัวนี้จะอยู่ด้านซ้าย ด้านขวาก็จะเป็นตัวปรับเปิดไฟด้านขวานะครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดแอร์หลังนะฮะตัวนี้จะเปิดแอร์หลังนิดนึงนะแอร์หลังกดปุ่มตัวนี้นะส่วนท่านจะไปปรับอุณหภูมิก็จะปรับด้านหลังเลยนะครับผมส่วนจอที่ให้มานะครับผมตัวนี้มีจอหลังให้ด้วย สำหรับท่านที่นั่งอยู่ด้านหลังนะด้านกลางด้านหลังไม่ต้องกังวลไม่ต้องน้อยใจนะฮะตัวนี้เรามีจอ น่าจะประมาณสัก10กว่านิ้วนะจอใหญ่สามารถดูหนังฟังเพลงเล่นคาราโอเกะได้นะครับผม นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็มีที่บังแดดเรียบร้อยแต่ไม่มีกระจกนะ มีกระจกมีจะฝั่งคนนั่งนะกระจก จะไม่ให้คนขับหลอกนะด้านนี้ <laughs> โอเคนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เก็บใส่แว่นเรียบร้อยมีไฟหน้าเป็นไฟแสงจันทร์2ดวงสว่างไสวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบเป็นเกียร์ออโต้นะฮะนั่งสบายเกียร์ออโต้มีที่วางแก้วด้วยนะมีลายแคปราสวยๆงามๆติดมาด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโหมดตัว power mode นะฮะตัวนี้ก็สามารถเล่นเร่ง speed ได้เลยนะครับ ส่วน เรื่องความปลอดภัยนิดนึงนะตัวนี้ก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะฮะฝั่งตรงนี้นะ1ใบแล้วก็ตรงพวงมาลัยอีก1ใบนะครับเลขไมล์ปัจจุบัน นะฮะรถคันนี้นะปี 2011 ISUZU MU-7 สีขาวมุกรุ่น Choice ปี 2011 เลขไมล์อยู่ที่ 130,000 กว่าโลเท่านั้นนะผมว่าไม่เยอะนะรถ 10 ปี ปีหนึ่งหมื่นกว่าโลนี่ผมว่าวิ่งน้อยมากเลยนะฮะเหมาะสำหรับลูกค้าที่มีครอบครัวนะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ผมว่าโอเคนะเดินทางสบายๆท่านที่มีแบบงบน้อยๆงบผ่อนไม่ถึงหมื่นเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะโอเคเลยแล้วก็ ทัศนะการนั่งการขับผมว่าโอเคนะมันเป็นรถสูงนะเป็นรถครอบครัวเป็นรถ SUV ซึ่งอีซูซุเนี่ยเขาออกแบบมาดีมากนะการเข้าโค้งซ้ายโค้งขวาผมว่านะไม่มีการล่อนอะไรรุ่นนี้นะวิ่งสบายแล้วก็เดินทางไกลๆนี่ ความปลอดภัยนี่สุดยอดเลยนะครับโอเค ครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปกับตัวรถคันนี้นะฮะ เจ้า ISUZU MU-7 CHOIZ ปี 2011 เครื่อง 3,000 ตัวนี้เป็นเครื่อง VGS Turbo นะฮะ นะครับผมแล้วก็สีขาวมุกสวยๆเลยไมล์แท้ๆนะครับ ท่านสนใจอยากได้เป็นเจ้าของนะครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่นะ ตอนนี้ราคาเราขายไม่ถึง 500,000นะครับ เหลือ 489,000 บาท 489,000 บาทเท่านั้นนะฮะเราลดโปรโมชั่นพิเศษนะฮะช่วงนี้เปิดประเทศแล้วนะครับผมแล้วก็ใกล้ปีใหม่แล้ว ใครอยากได้เป็นเจ้าของนะ จับจองได้เลยนะครับ เป็นรถครอบครัวเล็ก ๆ ราคาไม่สูงนะ ท่านสามารถเป็นเจ้าของได้ ลูกค้าสนใจอยู่ต่างจังหวัดที่ดูรีวิวนี้อยู่ อยากได้เป็นเจ้าของจะจัดไฟแนนซ์เราก็มีไฟแนนซ์ที่สามารถตรวจสอบแล้วก็ไปเซ็นถึงบ้านท่านได้เลยนะครับผมนะฮะหรือว่าท่านที่สนใจอยากจะมาดูรถตัวจริงก็มาได้เลยนะฮะที่ถนนกาญจนาภิเษกนะฮะเต็นท์เราติดถนนเลยนะครับ หาไม่ยากนะครับผมนะฮะ สำหรับวันนี้ผมจี๊ดก็ต้องขอลาคลิปนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะได้รถสวยๆ ดีๆ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะเพื่อจะไม่ได้พลาดโอกาสคลิปต่อไปนะฮะแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษเยอะๆนะฮะของแถมเพียบๆให้กับลูกค้านะฮะสำหรับวันนี้จี๊ดนะฮะจากตลาดรถยนต์มือ2 TK Good Car ต้องขอลาคลิปนี้ เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.